ไปหาลูกค้ากันมาแต่ทางไหนนอ
อืม มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับลูกค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่ทางใสกันนอคนจันทร์บ่
จันทบุรี
อ๋อเอา
นะใส่เสื้อจันทร์มากกับหู้แล้วอ่าเสียเสียมรถซิ่ง
จำ จำได้
ไอ้
อ่า
พวกดราก้อนหัวเดียว
จำได้ที่ไลฟ์อยู่
อ่า
ดาก้อนหัวเดียวเสียเสมมีเหลืออยู่เปล่า
มีแต่แคบ
ไม่เหลือแล้ว
มีแต่แคป
มีแต่แคปครับพ่อ
ที่ดูอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
อืม หัวเดียวบ่มีเลย
หัวเดียวไม่มีแล้วครับพ่อ เอาแคปได้ไหม
เครื่องเท่าไหร่เครื่อง
แคปเครื่องอะไรเสียม
มีสามพันกับสองจุดแปด
มีสองจุดแปด
อ๋อ มีเยอะเลยเนี่ย โอ้โห
สองห้าไม่มีเหรอ
สองพันห้าไม่มีแล้วครับ
สองห้าไม่มีเลย
หารถประหยัดประหยัด
อืมเอาไป
ก่อสร้าง
อ
ก่อสร้าง
มีวีโก้ตอนเดียวเนี่ยไปดูดิผ่อนแค่สี่พันกว่าเองวีโก้แชมป์อ่ะ
ืม
ดูไหมวีโก้
เออมีครอบพร้อม
กินน้ำมันนะอีกก่อน
กินทุกคันแหละครับ
ใช้บิ๊กเอ็มอยู่มันกินเยอะบิ๊กเอ็มอ่ะ
ไปดูวีโก้แชมป์ผ่อนเดือนละสี่พันเอง
ผมผมว่าถ้าถ้าเกิดรถมันเครื่องสมบูรณ์อะน้ำมันอาจจะกินไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรผมว่ากิน
ครับ
อืม
ครับ
วีโก้แชมป์อ่ะสองพันห้า
อ่าดูดูวีโก้ไหมพ่อ อยู่ไหนเสมวีโก้
โก้อะไรจอดอยู่ข้างหลังหลัง
เอาไปดูไปดู
วิโก้ตอนเดียวนะ
เออใช่ใช่ใช่
ไปพาเราไปเบิ้ง
อ่ะลองลองลองไปดูก่อนลองไปดู
เพื่อถูกใจ
ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างหลังครับ
อยู่ข้างหลังนี่เดินไปหน่อยเดียวครับกินข้าวกินปลามายัง
กินแล้วครับ
กินแล้วบ่
สั่งข้าวก่อนไหม
ไม่ต้องหรอกครับ
มาแต่อำเภอไหนครับสอยดาวหรือทางไหน
ท่าใหม่ท่าใหม่
ท่าใหม่โอ้เลยไปหน่อยนึงนี่อันนี้สอยดาว พี่น้องสอยดาวกับมาซื้อเงินสด
รถรุ่นเก่าไม่รับเลย
รับรับหมดครับ ซื้อได้หมดอยู่ที่ราคา ถ้าเกิดราคาพ่อคุยกับผมจบก็รับซื้อได้หมดครับพ่อ อ๋อนี่มามาจากจันทร์กันเลย
พอดี รถตัวเก่ามันขี้เกียจไปรื้อ
เกียดซ่อมใช่ครับเหนื่อยซ่อมเหนื่อยพังอันนั้นไปซ่อมนั้นพังอีกอันนึง
ดึง ปั๊ม power
เอาซ่อมซ่อมไปซื้อใหม่ดีกว่า เนี่ยนะครับพี่คันนี้ครับ
นี่ครับ
เออประมาณนี้คันนี้อยู่ประมาณ ผ่อนประมาณสี่พัน
นี่นี่มันปีไหนเนี่ย
อันนี้ประมาณสักปีสิบสามนะฮะ สิบสามป่ะน่าใช่นะ
สิบสี่
สิบสามสี่เออประมาณนั้นครับ พ่อหาราคาสักเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสักแสนห้า
แสนห้าอ๋อโอเค
แสนห้า อันนี้ไปสองแสนกว่าสองแสนกลางๆสองแสนเออสองแสนกลางๆ
อันนี้มันสองแสนหน่อยๆ ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดพ่อจะเอาแสนห้าเดี๋ยวผมดูให้ได้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องขอเบอร์ทิ้งไว้ก่อนช่วงนี้รถตัวนี้ยังไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่
ครับ
เนาะ จะให้ผมไปดูรถที่เทิร์นไหมหรือยังไง พ่อจะขับมาบ้านหรือไม่ได้ขับมา
อยู่
อ๋ออยู่โน่น
เรา
อืม
อ๋อได้ได้ได้
อยู่บ้านรถอยู่บ้าน
เดี๋ยวถ่ายรูปมาก็ได้ครับพ่อ
ถ่ายรูปส่งมาก็ได้ครับจะดูราคาให้จ๋า
พ่ออยากได้เท่าไหร่
ไม่แค่แสนกว่าเองคันนี้ยังไม่ถึงสองแสน
อภิยะเปิดให้เปิดเครื่องนี่ผมเปิดให้มา
มาดูได้เลย
ราคาของเท่าไหร่
สองแสนเท่าไหร่
สองคันนี้ สองหกเก้า
แล้วราคาซื้อจริงจะเหลือเท่าไหร่
ก็ต้องเดี๋ยวคุยกับเท่าแก่ได้เลย
อ่าคันนี้ก็จะประมาณนี้เดิมๆ
แต่เราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไง
ใช่ครับ
เนาะเพราะรถก็ต้องใช้งานอยู่แล้ว
ใช่รถใช้ปกติคันนี้
ใช้วิ่งอยู่แล้วอะเนาะ
ตรงเนี้ย ผมหาแสนวิ่งแค่ในจังหวัดนี้มันสั้นตรงนี้ตอนนั้นมันกระทุกของ
อ๋อครับ
อืม
เดี๋ยวดูให้ดูให้พ่อแสนกว่าบาทเนาะก็ถ้าเกิดมีก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆ
ซื้อเข้าตลอด ถ้าลูกค้ามาเทิร์นก็มีซื้อตลอด
แต่แต่ว่าจะรถพวกแสนกว่าบาทมันมาไปไว แต่ว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวพี่แต่ขอเบอร์พ่อไว้
ขอเบอร์ไว้
นะ
ผมดูในในไลฟ์สด
ดูไลฟ์สดตลอด
ครับได้ครับได้ครับ
ในที่สุดที่ว่าเป็น
อีซูอยู่ไหนอะเสม
ที่ว่าดากอน
จอดอยู่บิ๊กซีนู่น
จอดอยู่บิ๊กซี มีรูปป่ะ
มีค่ะ
เดี๋ยวส่งหาดูไป
อ่าเปิดเปิดรูปให้ลูกค้าดูเผื่อลูกค้าสนใจเปิดให้ลูกค้าดูเลยให้ลูกค้าดูเลย
อ่า
อืม
อืม
มา
โอเคก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกก่อนนะครับว่าจะเอาอีซูหรือเอาวิโก้หรือแบบไหนเดี๋ยวจัดให้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสแกนนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
ครับ คันไหน เลย ครับผม